สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 19 พุธ วันนี้จะมาเรื่องประสบการณ์ พูดเรื่องประสบการณ์ที่ ดิฉันได้ปฏิบัติมา การปฏิบัติประจำวันก็คืออยู่กับปัจจุบันดูทุกขณะจิต จิตมันไปคิดเรื่องใดก็ ตัดจบ ตัดจบ ตัดจบเลย ไม่ต้องไป ห่วงอะไร ไม่ต้องไปคิดอะไร คือทุกอย่างมันดับ ดับ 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 เห็นมันดับ เห็นมันดับ เห็นมันเกิดแล้วก็เห็นมันดับ แต่พอหลังๆมาจะเห็นแต่มันดับ มันดับ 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 ตอนเกิดนี่มันดูไม่ทัน มันจะไปดับเอาตอน เรื่องจะจบแล้วอะถึงไปเห็น แล้วก็เห็นมันดับ ก็ดูไปอย่างนั้นก่อน ดูไป ดูไป ดูไปทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน มันจะทำให้เราอะ ทันมัน มันจะทำให้เรา มันจะทำให้ชีวิต ความเพลินของเรามันสั้นลง สั้นลง แล้วพอ คิดอีกทีนึงมันก็สั้นลง สั้นลงมาถึงตรงกลาง พอคิดอีกทีนึง พอเห็นมันปุ๊บ เราก็ละได้ทันทีเลย มันก็ดับทันที มันก็ตัดจบ ตัดจบ ตัดจบ มันเป็นชีวิตประจำวันแล้วมันก็เกิด เป็นประจำ มันก็เกิดทุกขณะจิต ให้เราเห็นทุกขณะจิต จะทันมันทุกขณะจิต มันจะเป็นการทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันสั้นลง สั้นลง สั้นลง แล้วจิตเราตอนนั้นอ่ะ มันก็ดูแต่ลม มันก็ดูแต่ความคิด มันก็ดูแต่การเกิดดับ ศีลเราทุกอย่างตรงนั้นน่ะมันบริบูรณ์หมด เพราะว่าเรา มันบริบูรณ์หมด เพราะเรามีความรู้สึกว่าเรามั่นคงกับจิตตรงนั้น เรามั่นใจตรงนั้น เรามีสมาธิตรงนั้น การมีสมาธิประจำวันก็คือนี่แหละ เห็นมันเกิด เห็นมันดับ การที่จะเห็นมันเกิดมันดับทันจิตใจไม่ แกว่งไม่เขวอะ นั่นก็คือสมาธิอีกระดับหนึ่ง แล้วถ้าเราจดจ่อที่จะเห็นมัน มันจะมีสติกับปัญญาร่วมด้วย มันก็จะเห็นมันทันขึ้นทันขึ้น เห็นมันไวขึ้นไวขึ้น มันก็จะทำให้เสีย มันก็จะทำให้เราอะมีกำลังที่จะดูมันต่อไปแล้วไม่รู้จักเบื่อ แล้วบางทีมันดูมันก็สนุก บางทีเกิดความสนุกสนานด้วยซ้ำ เพราะเราเห็นมันเกิดแล้วมันก็ดับ มันก็ไม่มีอะไร สุดท้ายมันก็ดับอยู่ดีอะ ต่อให้คิดเรื่องอะไรนานๆไป เราก็เห็นมันดับอยู่ดีอะ มันจะจบลงกันด้วยการดับ ดับ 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 แล้วมันก็จะสั้นลง สั้นลง สั้นลง ทำให้เรารู้ว่าบางทีเราจะ ถ้าเราอยู่คนเดียวนะ มันจะชัดเจนมาก มันจะเห็นชัดเจนมาก แล้วเราก็จะบอกว่า ถ้ามันเพลินไปนิดนึง เราจะบอกมันว่า กูฉันจะตามเธอทุกขณะจิต ฉันจะตามเธอว่าเธอจะไปไหนวันนี้ เราก็ดูมัน มันไปไหนเราก็เห็น จิตไปไหนเราก็เห็น จิตคิดเรื่องอะไรเราก็เห็น จิตจะไป คิดเรื่องอะไรก็เห็นไปคิดเรื่องของใครเราก็เห็น พอเห็นปุ๊บเห็นดับเราก็ดับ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 พอดับขึ้นดับไปขึ้นไปขึ้นสติกับปัญญามันมาพร้อมกันแล้วมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วมันก็จะเห็นเป็นประจำ แล้วมันก็จะเป็นชีวิตประจำวันอย่างเราล้างถ้วยเราก็ล้างไป ล้างไปเราก็เห็นทุกอย่างมันก็ดับใบนี้เสร็จแล้วก็ใบนั้นก็ ล้างต่อก็ดับใบนั้นจากมาล้างต่อใบนี้ใบนี้ก็ดับมาล้างต่อใบนี้เราก็จะเห็นกระบวนการจดจ่ออยู่กับมันอย่างนั้นเราไม่ต้องไปคิดนอกข้างนอกไม่มองไปทางไหนก็คือจิตต้องอยู่กับมือนี่แหละมือตรงไหนที่มันเน้นล้าง เวลาล้างจานอ่ะมือตรงไหนที่มันเน้น ล้างจานให้สะอาดตรงนั้นแหละนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วไหนแล้วก็เอาจิตไปจุดตรงนั้น เวลาเดินจงกรมก็เหมือนกันเวลาเราเดินเท้าเราไปแตะ เท้าเราอ่ะไอ้ตรงปลายเท้าอ่ะ มันจะแตะพื้นอ่ะ ก็ให้เรารู้ว่ามันแตะพื้นตลอดให้เรารู้สึกว่ามันตรงนี้มันแตะก่อนเพื่อนแล้วมัน กระทบก่อนเพื่อนเราก็เห็นแล้วมันก็ดับ ให้มันเห็นดับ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 ตาม ทุกขณะจิตมันก็จะสั้นลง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  วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากแล้วก็เป็นวิธีที่ทำได้ตลอดทั้งวันไม่ว่าจะทำงานหรือจะ หลับจะตื่นหรือจะอะไรเราจับจิตเลยเราจับตัวมันเลยจับ ความคิดเลยตื่นขึ้นมาเราจับความคิดเลยจะไปทำนั่นทำนี่ปุ๊บเราก็ตัดเลยว่า นึ่งข้าวก็คือนึ่งข้าวทำ อะไรก็คือจะทำอะไรก็ ให้เห็นเห็นแล้วก็ตัดจบตัดจบตัดจบมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ส่งจิตออกนอกเลยมันจะอยู่แต่ภายในของเรา มันก็จะทำให้เรามีความไม่ไปเพลินกับสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้เราจะเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นการจิตของเราก็จะพัฒนาขึ้นเราก็จะรู้ขึ้นว่ามันพัฒนาไปถึงไหนถึงไหนมันจะรู้ เอาแค่นี้นะแล้ววันหลังมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ น้องเดีย